แบบ
โอเคนะครับก็ขอกราบ
มีหินเยอะมีหิน
ไม่ขอตัวหน่อยมอกครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยเลยนะครับ ผมอยู่กับโอม EXE อีกแล้วนะครับ
อ่า
วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกับคนใน
อ๋อ
อ้าว
เซิร์ฟกันนะครับ
เออเดี๋ยวคืนเอา
เซิร์ฟ Toy Story 4 Season 4 นะครับ
ให้ เอ้ยพี่ทิ้งเลยทิ้งเลยกอง
เฮ้ยพูดไม่ค่อยชัด ก็พอดีวันนี้เลิกไวนะครับ
จัดแม่ของไก่
ก็สอบแล้วก็เลิกไวอ่ะ
กูขี้เกียจไม่น่าไก่วะเหี้ยเซิร์ฟนี่ไก่เยอะ
วันนี้ก็มาเล่นกัน
ตัวนี้ไก่เยอะไก่
เฮ้ยผมก็เปิดเพลงละ เดี๋ยวเปิด macro ก่อน
หว่ากูว่ามันเกิดไปเนี่ยกู
เออ
ว่าแล้ว
เฮ้ยมันเอากันแล้วเฮ้ยแตก
เงินตกของเพื่อนรัก จะเท
โอเคมา
ไอ้เวน
อันนี้ผมจะเอาเซตที่มันไม่ตกนะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเสลอเตกูไอ้สัส
เพราะว่าของไอ้คลังไม่ค่อยมีอะ
เตะกูหาพ่อมึงเหรอมึงก็เทกู
ไอ้เหี้ยกูจะเก็บตีน
มึงก็เทกู
ห่วย
เอาด่ากูเหรอ
เกือบแล้วกูเกือบตายแล้วกูเกือบตายเพราะมึงกูเกือบตายเพราะมึงมึงเป็นอะไรมึงเอา
ด่ากูเหรอ ด่ากูเหรอ
4,000ลงอ่ะท่านผู้ชม
ไม่เอามึงหรอเหี้ยหนีสาม
เรื่องมึงเหม็นสาบแท้เลย
มึงตายนรก
ใครที่ดูคลิปผมมาแล้วแบบ
โอ้โห
มาอยู่ในคลิปอะหรือว่าแบบใครที่ตามผมมานะครับ เดี๋ยว จะให้ 2,000 ธนูนะครับ
เออกูเจอ
มองซ้ายมองขวา
ถ้ามี
มองซ้ายมอง
เยอะๆอะเดี๋ยวผมจะให้ 2,000 ธนูนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ 4,000 มืดเลยนะครับเมื่อกี้ อุ้ย เมื่อกี้นี่เดินเลย
แล้วนี่ไก่ใหญ่ที่สุดกับมือเพื่อน
เซต 50 เซต 50K นี่โหดนะครับ มันไม่โหดมากหรอก แต่ว่ามันก็ถึกนะครับ
อะไรครับอะไรครับยิงผมไม่ตายเหรอ
ถึกเท่าพวกแบบฟาโรห์อะแต่ว่าปืนมันจะด้อยกว่านะครับ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันมานะเอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกัน
เฮ้ยธนู
แฮ่มึงอย่าลืมชื่อเดี๋ยวจะ
ผมแตกต่างหาก
เพื่อนที่กู
โอ้ย ตัวของเอ้ยไม่ใช่ตัวของพัน
บอดอยากเป็นบอด
นี่ไอ้นี่เล่น 50K อะ
นี่สักยูทูบเบอร์
เฮ้ยเฮียกำลังลอยเลยมาเฮียตัวไหนไม่ได้
เฮ้ยยูทูบเบอร์มาตี้
ธนูกันธนูกันธนูกัน อุ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมา
ผมได้ตัวท่านผู้ชม โอ้โห ได้ตัวว่ะได้ตัว
มีตัวสองมีตัวสองขนาดได้ของครับ
ไปบุกกันต่อ ไอ้สัตว์มันไม่ยอมน้องกูตาอุ้ยมืดนะน่ะ 2,000 ธนูมืด มาดิฟาด ไอ้นี่มันด่าน headshot ป่าวะไอ้ไม่ใช่ด่าน headshot เออก็ยิงตัวได้ นี่ครับอันนี้ ยิงกันตายยากนะครับแต่ว่าเฟิร์มนี้เล่นมันจัดอะ อุ้ยอุ้ยฟาโลมืดฟาโลมืด ผมก็มืดว่ะแต่อันนี้เล่นแล้ว เซตที่ผมเล่นอยู่มันไม่ตกนะครับ อุ้ย มันก็จะหมดว่ะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ มืดนะเนี่ย เฮ้ยนี่เล่น 50K อุ้ยมืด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 โอ้ผมตายไม่เป็นไรครับของไม่หล่นนะครับ
มึงดูได้เลยว่ากูแค่เอากระสุน30 แม็กกูก็ยิงได้
เอ้าอ๋อนี่ผมเอาตัวพ่อค้ามานะครับ ถ้าแบบใครอยากซื้อของผมก็บอกกันได้นะครับเพราะว่า ก็มีแบบพวกธนูพวกฟาโรห์แล้วก็มีตัวละครฟาร์มขายนะครับ ผมเอา 2,000 ธนูไปเล่นกับพวกเขาเลยด้วยป่ะ ผมเอากระเป๋าก่อน ลงทุนครับลงทุน กระเป๋าวิ่งไวนะฮะ
โอ้ยสีม่วงพี่ขอหน่อยดิ
เอา4,000ก่อนครับ อุ๊ยโอ้ยเหี้ยผมเกือบแตก ธนูกูสัตว์โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเป็นไงครับ เฟซ 50K แม่งยิงโหดเกินครับเป็นหนึ่งผมเปลี่ยนเพลงอ่ะ
อีเรื่องมีดเป็นที่
เพลงมันติดลิขสิทธิ์อ่ะ เพลงนี้ก็แล้วกัน เนี่ยเพลงนี้ถ้าผมฟังอ่ะแบบจะได้หนมา 50% ป่ะ เว้ย มาดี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 
โอ้มันเล่นตรงนี้กันละพี่
อุ้ย
ตู้อะ มันเล่นหน้าเฟซกันตู้แล้ว สุดเหงาสุดเหงาไม่มีใครไปกันหรอก
ผมเอาฟาโลก่อน ไปฟาโลมืดฟาโลมืด
บวกดีบวกดีไม่ยิงกูก่อน
เฮ้ย เฟซนี่แตก
กูรอได้กูรอได้กูเอาตัวแม็กมาแล้ว
อุ้ย ผมมืดผมมืด อุ้ยเฮ้ยมีคนแตกมีคนแตก
โอ้สมัยแขนเปราะบางเกิน
อันนี้นี่ปืน 4,000นะอันนี้ปืน4,000อุ้ยนี่จะแตกอันนี้จะแตก
ตีมาหน่อยสิอยู่ด้วยดิ
มึงไงอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสี่เอ้ย2,000ใหม่กู ไม่ใช่2,000ใหม่แล้วฮะมันเป็นไอ้เซตธนูนะฮะ เกือบแตกไอ้สัตว์
บอกบางดีเที่ยไม่ได้ใส่เซ็ตมาเมื่อกี้
โอ้ยเฮ้ยมันเอาปืนของพันฟาร์มมาเล่นว่ะ
ตัวเปล่าก็นัดเดียวตายดิ
มาดี
เฮ้ยมี4,000ใหม่ในกล่องฟาร์มขายอะกล่องมา
ในสี่พันใหม่4,000ใหม่ในกล่องฟาร์มไหนขอดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ใช่เหรอ ไอ้สีม่วงๆนะเซฟาเกะ
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
นะ
เปิดฟาร์มได้กล่องเลยเหรอ
โอ้ยมือลื่น ไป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 ยิงเขาดีกว่าไปยิงเขาดีกว่าไป
ไม่มันก็เปิดยากนะฟาร์มก็ยากเลย
ใช่
อุ้ย
ไหนขอดูหน่อย
ไอสัตว์ผมมืดผมมืด
เดี๋ยวของเก่ามันเยอะไอ้เหี้ยกูหายเลย
อุ้ยเกือบแตก โอ้ยไอ้สัตว์ของมันไอ้เธอของมันธนูแตก
กูโกหกมึงไม่เชื่อ
โอ้จบละ
ไม่เชื่อกู
ไปกระตีนะไปกระตีนะ
เขาจะเข้าเทสแล้วเขาจะเข้าเทสแล้ว
ท่านผู้ชมยังให้ผมเอา3,000ลงมาไหมไอ้แต่ผมก็โคตรแตกนะจริงๆอ่ะไอ้ไม่ใช่3,000ไอ้4,000
ไม่ตายเหี้ยกูตรงละ กูไปเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวนี้ให้
เนี่ย 4,000เนี่ยครับแต่ผมก็กลัวนะบางทีอ่ะ ว่าแบบไม่มีตี้ไม่มีอะไรไปเดี๋ยวเราไปเกณฑ์เขาดีกว่า
มาเปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยนเลย ให้มึงคอยดูนะสไปเดอร์แมนมันจะกลายเป็นสีเหลืองตอนใหม่ตอน
โอเค
ใส่กระเป๋าก่อน ผมขอจัดของก่อนนะ ถ้าแรกเอายาไปเลย100 100 100 100อันนี้ไป200เลย
ไอ้เหี้ยมันเก็บของโคตรช้าเซิร์ฟเหี้ยอะไรวะ
ต้องเติม VP ครับ เติม VP ไม่ได้เติมแค่
เอายังท่านผู้ชมเอายังเอายัง
VP 15 นะหมายถึงเติม300อ่ะจะได้เยฟเหลือง
เดี๋ยวเราไปยิงมันนะฮะ ไป
เกือบน็อก เกือบน็อกอ่ะเอาที่แตกแน่นอน
ยิงหัวหรือว่ายิงตัว
ยิงหัวยิงจะหัวยิงตัวบ้าพ่อ
ผมเอาสัก 4,000มาเล่น
เปิดโปรได้ใช่ไหม เฮ้ย
แค่ว่า
ไอ้โปรเล่นมือสดดีกว่ามือสดมันนี่เยอะ
ไอ้เจี๊ยใครเอา4,000ออกมาอีกแล้ววะ
ใครเอา4,000ออกวะเราได้ตัวประสานที่ไหน
มึงฆ่าพ่อแม่มึงหรือไงเฮีย ไอ้กูอยากเล่น
เอ้ยตัวเปล่าโอ้ตัวเปล่าจะขโมยของ
โอ้แต่มึงแตกเยอะจนมึงหัวร้อน
เฮ้ย 4,000 ใหม่4,000ใหม่นั่นที่เขายิงอยู่อ่ะ
มึงแตกเยอะจนหัวร้อนเหรอ
เฮ้ยเขาบอกพี่ผมเฮ้ยเขามาลุมผมเว้ย โอ้เกินไอ้เหี้ยแม่งหิวของ
รู้สึกไม่
มาแล้วไอ้เหี้ยจะเป็น
กันชิบหาย 4,000ใหม่นะครับตอนนี้ราคา
ไหน
100 100ถึง 180 วอลนะครับ
เจ็ดเท่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูไปแปลงร่างมา
แปลงร่างวะ
จากเมื่อก่อนประมาณสัก 200 วอล 200กว่าวอล
ไอ้เหี้ย ไปเอาเวนอมเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อเวนอมเอส
ได้นะ
เอาเวนอมเข้ามาใส่
เฮ้ยสไปเดอร์แมนหนังล่าสุดเป็นไงวะพี่
ไม่ดูไม่ได้ดูไอ้ที่ไอ้นั่นฆ่าไอ้ตัวอะไรวะกูจำไม่ได้
เหรอ อ๋อ
มันมีสามตัวป่ะวะ
เฮ้ย
เห็นการ์ตูนน่ะเห็นการ์ตูนสไปเดอร์แมนโหมีทั้ง
อุ้ยอุ้ย ฟาโรเกือบแตกอุ้ย โอ้โหไม่ได้เฮียอะไรเลยอุ้ยได้ตัวมาได้ตัวมา
ไม่แต่มึงดู จากตัวละครสไปเดอร์แมนจะเป็นตัวบอสตอนนี้
สวยสวย
วีนอมเต็มตัววีนอม
เออ
โอเค
เต็มตัว
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าว
พี่รอบเต็มตัว
เก็บไปแล้วนี่หว่าโอเค
ขอปืน ตัวมีอ้าวไอ้เหี้ยเกี่ยวโอ้ยเหี้ย
เอาดิดเป็นดิดกันหมดแล้วโอ้จบละ คลิปนี้จะยาวเฮี้ยๆเลยนะฮะ มาดิ4,000ขึ้นตึกอะ <laughs> ตัวเดียวเฟี้ยวได้ไอ้สัตว์
โอ้ใครจะกล้าขึ้นบันไดอ่ะแม่ง
เฮ้ย4,000ขึ้นไปแล้วด้วยเว้ย
เออ ไอ้จริงมาจริงมา
ฮะ
ไอ้เหี้ยผมกลัว4,000แตกว่ะ
4,000ไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรเฮ้ยใครมาเต้นตีผมเนี่ย
เออนี่ไง ขึ้นบันไดแล้วนะ
ยิงดิ
ฮะ
เฮ้ยมันลืมไปมันโดนด่านี่หว่าเออ
ไอ้เหี้ยแม่งมันจะมาเอาผมไม่กล้าเล่นว่ะไอ้เหี้ยเพราะว่า
แล้วคนน้อยหันไปไหน
4,000 มันราคาแพงนะครับแล้วก็แบบผมจะเก็บไว้ขายด้วย ใจข้างนึงก็ป๊อตอะไอสัตว์เพราะว่าแบบ
ยืนใครมีหินปะ
มันราคาแพงนะครับก็ไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่
หินฟ้ามีไหมพี่
จุกรู
มีอ่ะ
มาเฮียเป็นเวนอมแล้วเป็นเวนอมแล้ว
หินไหนวะ
หินสีฟ้าสีฟ้ากับสีส้ม
มึงดูเป็นเวนอมแล้วมึงดู ไอ้เฮียตัวละครกูเป็นเวนอมแล้ว
สีส้ม
แต่ดีนะครับที่ว่าผมมีดาวใหม่นะฮะเฮ้ยดาวใหม่
เอามาแลกดิ แลกเซต 5 เซต
โอ้โหกืดกูไปฟาร์มเอาก็ได้เฮีย
ถ้าแลกสีส้มนะ
สี่พันอ่ะเอามาดิครับ
มึงดูไอ้เฮียตัวละครกูเป็นเวนอม
แรกเลย
นั่นแน
ปัญญาอ่อนฟาร์ม่พ่อก็5 เซตไอ้เฮีย
มันจะยิงผมแบบทางอ้อมเหรอ
4,000 ใหม่4,000ใหม่
4,000ใหม่เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยมันไปแล้วมันออกไปที่เดิมแล้วอ้าวใครยังไม่เก็บกระเป๋าวะ เฮ้ยสงสัยช่วงนี้กระเป๋าไม่มีใครสนอะไรเงี้ย เฮ้ยตีกันดิช่วยกันลุมตีกันดิลุมช่วยกันยิงกัน เลขที่6อย่าตีตัวละครเขียวดิ
ไม่มันจะเอาผมอย่างเดียวเลยเว้ย
ตัวละครวันพีเอ้ยลูซี่ เฮ้ย
พอไหมวันนี้เอาพอ
มาดิครับ4,000 เลยแม่งมาเลยมาแล้วเว้ย4,000บอกกูโดนลุมนี้อ่ะ
วันนี้ เอาแค่นี้พอไหม นะ4,000
ไหนหินส้มครับฮัลโหล
เออ4,000โดนหลุมกูก็โดนหลุมจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย โอ้เกินมึงเล่นกันอย่างเงี้ยโอ้เกินดู
มันมีหินสีส้มครับแรกป่ะมันหินหายากมาก
ยืน X ยืน X R Smart Dog กันอ่ะ
เอา 5 เซตพี่
โอ้คือมันหายากตรงไหนพี่ชายเอ้ยผม
เอา
อ๋อ
3 เซต3 เซต หัวชุดกับปืนแล้วก็ตัว
โอ้ชิบหายละ กินยาไม่ได้เอ้ยกินน้ำไม่ได้
ครับผมรอครับพี่
โอ้ฝรั่งไม่ได้ไอ้เหี้ยมาโคผมแม่งดีเกินไอ้เหี้ย
เอาสีส้มมาทำอะไรแลกตัวละครไหนพี่
เออใช่ใช่
นั่นเนี่ยเหมือนผมเลยผมก็ได้ตัวละครเหมือนกัน
มาดิครับ4,000อ่ะ
4,000 4,000ออก4,000ออก
4,000โอ้4,000อะไรวะ
โอ้แม่งมันห้าวแต่ผมอย่างเดียวอะ
เดี๋ยวดิพี่ดูดิ
โอ้ยเลยอ่ะ
มา
นะครับมีตัวอยู่บนรถตัวหนึ่ง
เร็ว
โอเคนั่นแหละพอแค่นี้แหละครับโอเคนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ดีกว่า
อ้าว
ด้วยนะครับ
เหี้ยเพื่อไม่เอาเยอะ
ส่วนถ้าใครอยากเล่นเฟิร์มนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิง
ขอเซตหนึ่งเซตหนึ่งหัวชุด
ลิงก์
ไม่เอาไอ้เหี้ย
กับปืน
กลุ่มให้นะครับแล้วก็
ไม่เอาอ่ะ
เอามาเซต
ลิงก์ Facebook ผมแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ย26 เข้า
ก็ ลิงก์เว็บนะครับเว็บของเฟิร์มนี้นะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ
ขอไว้ 300 ก่อน
see you again
26 พอ
จุกรูแป๊บนึงขอปิด macro ก่อน
โอ้โหมันหายากมากนะ
ถ้ากูไม่ปิด macro กูก็ปิดคลิปไม่ได้อะ
เหี้ย
macro แม่งดีจัด
กูนึกว่าจะเยอะไอ้เหี้ย
มีคนจะเยอะ
โอเคนะครับบ๊ายบาย
โชว์อ่ะมาดิ4,000